อันนี้ภาพจากข่าวสดนะคะ เขาทำ artwork ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็เป็นคำตอบของสามีนะคะ ของแม่นิ้งนะคะ คุณเจไดนะคะ บอกว่า ผมเห็นคนที่มาตอบส่วนมากเป็นแม่และภรรยา ผมอ่านแล้ว ผมพอเดาออกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหน อย่าเอาความจริงของตัวเองคนเดียวมาเป็นความจริงของคนอื่นนะครับ แล้วก็มีอัปเดตก็คือนั่นแหละที่เขาบอกว่าคือเขาไม่ฟ้องหรอก มีคนก็แบบไปบอกว่าแบบเออจัดการเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ด่าแรงอยู่นะ แต่ละอันก็ด่าแรงอยู่ แต่ว่าก็เขาบอกว่าเขาแบบ มีทริปไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่าทนายเว้ยเอาไปลงกับการเที่ยว feel ประมาณนี้ อ่ะ แรงอยู่ แต่ก็จริงนะ ก็เรื่องของเขานะ เอาจริงๆก็อย่าอินเกิน ครอบครัวใครครอบครัวมัน